ดีครับ สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆ กับผมชื่อเด็กชายมงคลชัยนามอนุ เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่สาม สมาชิกในกลุ่มคือ
ดิฉันเด็กหญิงยศวดี สมดวงแก้ว
ดิฉันเด็กหญิงเนชา ชำนาญมือ
ดิฉันเด็กหญิงสุกัญญา ยอดพมีอ่อน
ผมเด็กชายวินันท์ คำพันธ์ครับ
งานไฟฟ้าเป็นงานเป็นงานเกี่ยวกับการติดตั้งซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือเครื่องใช้ ในงานไฟฟ้าแบ่งได้สองประเภทคือ
หนึ่ง งานไฟฟ้ากำลัง หนึ่ง งานไฟฟ้ากำลัง เป็นงานเกี่ยวกับการเดินสายไฟฟ้า ภายในและภายนอกอาคาร เป็นต้น
สอง งานอิเล็กทรอนิกส์ เป็น การงานซ่อมแซม และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เป็นต้น
งานเครื่องยนต์ เป็นงานตกแต่ง บำรุงรักษาและซ่อมแซม ให้มีสภาพที่การใช้งานที่ดี แบ่งเป็นสามประเภท ดังนี้
หนึ่ง การใช้งานและควบคุมเครื่องยนต์ขณะขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์ สอง สาม การตรวจซ่อม การตรวจซ่อมปรับแต่งเครื่องยนต์ สาม การบำการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ เช่น การล้าง การฉีด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เป็นต้น
อ่าโอเค